สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการทำ Multi-Track นะครับ แยก track ของกลอง plugin กลอง Power Drum Kit สอง นะครับเพื่อที่เราจะ นำกลอง ชุดนี้นะครับไป mix หรือว่า Export ออกมาเป็นชิ้นนะครับแยกชิ้นนะครับเอาเฉพาะไฟล์ wave นะครับหรือว่าแยก track เพื่อจะไป mix เป็นแยกชิ้นนะครับมันมีวิธีการอย่างไรนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำ MIDI กลองตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตามนี้นะครับ ให้เรามาที่ Studio นะครับ แล้วก็มาที่ วี เอส ที Instrument นะครับหรือกด เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ คลิกเข้ามานะครับเราจะเห็น ตรงนี้นะครับเป็น Instrument นะครับที่ผมได้ สร้างขึ้นมาแท็กนี้นะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ Active Output ตรงนี้นะครับ มันจะมี Output แยกมาให้เราอยู่แปด Output นะครับ เราต้องการจะให้ กลองของเราแยกออกกี่ชิ้นนะครับแล้วก็ ติ๊กได้เลยนะครับหรือจะเลือก all ตัวนี้นะครับมันก็จะเลือกให้หมดเลยนะครับ หรือใครเลือกเอาไม่หมดก็ให้ติ๊กเอาทีละอันก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ผมจะติ๊กเอาแค่เจ็ดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วเราก็มาตั้งค่าที่ตัวปลั๊กอินนะครับว่าจะให้ชิ้นไหนส่งไป output ไหนนะครับ ตอนนี้เรามีเจ็ด output นะครับที่เรากดกำหนดค่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาที่ ตัวปลั๊กอินนะครับ แล้วก็มาที่ Mixer ตรงนี้นะครับ ปึ๊บกดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับข้างล่างตรงนี้ มันจะบอกว่า ตัวคลิกนะครับส่งไปที่ output หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นส่งไปที่ output หนึ่งแสดงว่ามันไปอยู่ในแท็กเดียวทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะมาแยกนะครับเราก็มาคลิก ตรงนี้นะครับ สมมติผมจะให้ snare นะครับกับ side kick นี้นะครับให้มันไปอยู่ในแท็กเดียวกันนะครับใน output เดียวกันผมจะเลือก output ที่สองนะครับ สำหรับ snare กับ side stick ตัวนี้นะครับส่วน hi-hat ก็เป็น output สาม ส่วนทอมนะครับผมจะแยกเป็นชิ้นๆเลยนะครับก็ สี่ ห้า หก ส่วนพวกนี้นะครับ Right Bell Crash นี่นะครับ เป็นพวกทองเหลืองนะครับ ก็จะเป็น โอ เอช นะครับ Overhead ก็ผมจะเอาไว้ที่ output ที่ เจ็ด ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคลิกนะครับ แล้วก็เอาเอาเอาไว้ที่ output ที่ หนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จนะครับ การตั้งค่า แล้วก็กดปิดออกไปได้เลยนะครับ มากดที่ เอฟ สาม นะครับ หน้า Mixer หน้า Mixer เราจะแยก มันจะแยกออกมานะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมด เจ็ด output ตรงนี้นะครับ พอเราตั้งค่านะครับ ตรงนี้มันก็ยิงออกไปที่ Mixer ให้เป็น เจ็ด เจ็ด track เจ็ด output ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อ track มันนะครับ เพื่อให้เราได้จำง่ายนะครับ output ที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ผมกำหนดไว้ในตัว plugin เป็น kick นะครับ สอง นี่เป็น snare นะครับ นี่จะเป็น hi-hat ตัวนี้จะเป็น สี่ ห้า หก นี่เป็นทอมนะครับ ทอมหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ทอมสอง นี่เป็นทอมสาม ส่วน output ที่ เจ็ด ตัวนี้นะครับ เป็น โอ เอช นะครับ overhead ทีนี้เราลองมาฟังดูนะครับ เราลองเล่นดูนะครับ มันจะแยกเป็นชิ้นใครชิ้นมันนะครับ เห็นไหมครับ คลิกมันก็จะแยกออกมานะครับ เป็นแค่ชิ้นเดียวนะครับ แค่คลิกอย่างเดียว ตัวนี้ก็จะเป็น snare มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยาก Export ออกไปเป็นไฟล์ wave เพื่อนำไป mix นะครับ เราก็สามารถ mix ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะจับ pan ซ้าย pan ขวา ใส่ plugin อะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ Insert Send อี คิว ต่างๆได้นะครับ สามารถ mix แยกเป็น Multi-track ได้เลยนะครับ แยกชิ้นได้เลยนะครับ พอเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับ เราต้องการจะ Export ออกไปเป็นไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ wave ไฟล์ Audio นะครับ เพื่อนำไป mix นะครับ ก็มีวิธีการอย่างนี้นะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ Export Audio Mix Down นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ Multiple แล้วก็เลือก track ที่เราต้องการ Export นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Kick Snare Hi-hat Tom Overhead นะครับ จะต้องการให้มันเป็น Mono Stereo นะครับ ยังไงก็ติ๊กเอานะครับ ต้องการให้มันเป็นไฟล์แบบไหนนะครับ แล้วก็มาเลือก ไฟล์ นะครับ ผมจะให้มันเป็น wave นะครับ นี้ แล้วเราก็ จะ Export ไว้ไปที่ไหนนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ผมจะเลือกไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ Export ออกไป ทีนี้เราก็ไปดูนะครับ ตรงที่เราเซฟไว้ ไฟล์ที่ผมเซฟไว้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถจะดึงเข้ามา ในโปรเจกต์ของเราได้เลยนะครับ ไฟล์ที่เรา Export ออกไปนะครับ ใครต้องการ Export แล้วให้ไฟล์ Audio ตรงนั้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาในโปรเจกต์นี้เลยนะครับ ก็สามารถมาที่ Export Audio Export นะครับ Audio Mix Down แล้วก็มาตรงนี้นะครับ After Export นะครับ มาติ๊กที่ Create Audio Track ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Export ครับ เราก็ได้ ไฟล์ wave ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาในโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับ สามารถนำไป mix ได้เลยนะครับนำไป mix แยก track ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยตรงนี้เราก็สามารถจะ remove ทิ้งไปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากจะ remove ทิ้งก็ไปกด ตรงนี้นะครับ instrument ตรงนี้นะครับ เพื่อยกเลิก output ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกเลิกไปนะครับ กด เอฟ สาม ดูนะครับ มันก็จะเหลือแค่ตัวไฟล์ wave ที่เรา Export ออกมาเป็น Audio ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็มิวไว้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถจะไป mix ได้เลย หรือว่าเราจะ remove ไปเลยก็ได้นะครับ ก็เหลือไว้เฉพาะไฟล์ wave ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถจะ mix นะครับ balance เสียงได้เลยนะครับ อันไหนเบา อันไหนดังเบายังไงก็ balance สามารถ mix ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือ ขั้นตอนการ Export ไฟล์นะครับ Export Audio นะครับ จาก Plugin Power Drum Kit สอง นะครับ ออกมาเป็นไฟล์ wave เพื่อนำไป mix นะฮะต่างๆ แก้ไขต่างๆนะครับ ก็ปีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ